วันนี้พามาแบ่งปันวิธีการดูแลต้นดอกผีเสื้อกันดีกว่านะคะนี่ก็คือดอกผีเสื้อนะคะ ทุกคนเป็นดอกไม้กินได้ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะวิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ พอดอกเขาเริ่มโรยนะคะ แบบนี้นะทุกคน เราก็ตัดดอกที่โรยๆนะทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ ยกตัวอย่างดอกนี้เลยค่ะ นี่อันนี้โรยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เป็นช่อที่โรยทั้งช่อแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าโรยแค่ดอกเดียวเราก็ตัดแค่เฉพาะดอกนี้ดอกเดียวนะทุกคน แต่ถ้าโรยทั้งหมดแล้วแบบนี้เราก็ตัดลงไปจนถึงสุดโคนเลยนะคะ แบบนี้เลยจ้า อย่างตัวอย่างช่อนี้นะคะ ช่อนี้เขายังมีดอกบานสวยๆอยู่นะคะ ดังนั้นเราก็จะตัดเฉพาะดอกที่แห้งแล้วคือดอกนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายังมีดอกที่บานสวยๆอยู่ แล้วก็ยังมีดอกตูมอยู่นะคะ นี่ตัดแค่ดอกที่มันโรยแล้วทิ้งเท่านั้นเองนะคะนี่ เห็นไหมคะ ก็ยังมีดอกตูมอยู่นะทุกคน นี่คือวิธีการตัดแต่งนะ แต่ถ้าใครจะเก็บให้ดอกแก่แล้วเพื่อที่จะเก็บเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมล็ดเขาจะเป็นดำๆเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทดลองตัดมาให้ดูเลยนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ อันนี้กิ่งเขายืดออกมาไม่สวยงามใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เอาก้านตรงนี้ปักลงดินไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็คือกระถางที่ปักลงดินและติดรากตีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ดอกแล้วค่ะ แล้วก็ใบเริ่มงามแล้วนะทุกคน แล้วก็ตัดจากกิ่งต้นเก่านะคะ กิ่งที่ไม่สวยนะคะ เราก็ตัดมาปักชำมันก็มีบางกิ่งที่ตายนะคะ แต่ว่าตายไปแค่กิ่งเดียวเองนะทุกคนคะ ก็ใช้อะไรก็ได้เจาะนำร่องไปก่อนนะคะ กิ่งเขาจะได้ไม่กระเทือนมากนะทุกคนคะ แล้วก็ กลบ เห็นไหมอย่างนี้นะคะ ก็กลบดินไปเลยนะทุกคน กบแบบนี้ค่ะ กดดินให้มัน แน่นๆหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่โยกเยกนะคะ เวลาติดรากจะได้ไม่กระเทือน แค่นี้เองนะคะ เราก็รดน้ำเช้าวันละครั้งแค่นั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ทริคเล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ